สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ Reaction เพลงของ BLACKPINK นะครับ เป็นเพลงที่ 2 ของอัลบั้มนี้นะครับ กับเพลง Ice Cream ซึ่งครั้งนี้เนี่ย มีเซเลน่าโกเมสนะครับ มาร่วม featuring ด้วย teaser ดูไปแล้วนะครับ ก็คือ teaser น่ารักมาก แล้วก็โปสเตอร์ก็น่ารักมากเหมือนกัน โอเค เราไปดู MV ตัวนี้กันเลยนะครับ
ดูสดใสอะ อุ้ย
แต่เพลงดีชิบหายเลยอะ
แซ่บมาก
Come a little closer 'cause you look thirsty.
อื ม
I'ma make it better, slip it like a
ชอบตาเวอร์
Snow cone chili, get it
ลิซ่าต่อนะคะ
Like Billy, you be
เพลงดีอะ
Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
ชอบ เสียงจัง
Burn, burn, frozen, you the one being chosen.
ทำไม
Play the part like Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet.
อุ้ย
Enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet.
เฮ้ยเพลงนี้ทำไมทุกคนใช้เสียงดีมาก
เพลงดีมาก
Call me ice cream. You could double
ชุดน่ารักด้วยอะ
like me. Ice cream, chillin', chillin',
พี่จีซูล่ะ
เมื่อไหร่พี่จีซูจะร้อง
ลุ้นนะเนี่ย
Ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can
สวยอ่ะ
You're the only touch, yeah, to get me melting.
เสียงไม่ไหวแล้ว
Always gonna pick him. You're the cherry peach,
พี่จีซูมาแล้ว
so I can't see nobody else but me, no. Get it, flip it, scoop it, do it like that, ah, yeah, yeah.
ตัวอะไร
Love it, look it, do it like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah,
ตอนนี้ยังเป็นน้องมาก
ผมเขียว
ไม่ไหวแล้วจ้า
So he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet.
โอ้ยเจนนี่ผมสีนี้น่ารักจัง
Deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you
มันไม่เหมือนว่าอันนี้นะมันเหมือนว่าวงมันเหมือนวงเดียวกันอะเหมือนทุกคนอยู่ในแบบวงเดียวกัน
อุ้ยโทนนี้เสียงพี่จีซูดีมาก
Ice cream, chillin', chillin', ice cream. Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 듯한 속도 in my life.
เออผมยาว
너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies, millies 매일 버려.
ถ้าไม่นึกถึงจีมินานเลยอะ
แรปเยอะนะ
Like my Lisa, think you fly, but where you Lisa, Mona Lisa, got a Lisa needs an ice cream and a treat.
เหมือนเสียงทุกคนแบบ
Think you fly, but where you Lisa, Mona Lisa, got
แต่การแบ่งท่อนเพลงนี้คือแบบเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ
โอ้ยแซ่บอ่ะอ๋อนี่ไงชุด ลิซ่าทรงผมยังไม่ซ้ำเลยนะ
โอ้โหชุดเขียวโรเซ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ชุดเขียวไม่ไหวแล้วเขียวน้องเขียวไม่แล้ว
Ice cream.
จบแล้วเหรอ
โหจบเร็วเวอร์ มันไม่มีท่อนแรปใช่ป่ะเพลงเนี่ย อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ท่อนแบบ ท่อนลิซ่าท่อนเดียวปะ
เออใช่เออมันจะมีท่อนลิซ่าท่อนเดียวที่เป็น ผมยาวอ่ะ
แต่ผมเปลี่ยนไม่ไหวแล้วทรงผมไม่ซ้ำสีผมไม่ซ้ำอะไรคะ
เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้จำ MV ได้เหมือนโฟกัสแต่ MV แต่เพลงอ่ะ ไม่ได้ฟังเพลง <laughs> ไม่ได้
ไม่แต่
ไม่ได้ฟังเพลงอ่ะแต่มันความรู้สึกว่าเออเสียงทุกคนแบบ รู้สึกว่าเพลงมันดีอ่ะแต่คือจำจังหวะเนื้อเพลงอะไรไม่ได้อ่ะ เหมือนเมื่อกี้โฟกัสแต่ MV ไงแล้วรู้สึกแบบเอ้ยมันน่ารักไง
เหมือนเพลงนี้พี่จีซูร้องน้อยปะ
เออจิ
ร้องนิดเดียวเนาะ
ใช่จีซูร้องน้อยๆ แต่เพลงนี้ลิซ่าคือแบบ
ลิซ่าแบบ
ท่อนเยอะเว้ยท่อนเยอะมากอ่ะ ลิซ่าเหมือนสลับท่อนร้องกับเซรีน่า
ไม่แต่ชอบแบบท่อนที่ โรเซ่กับเจนนี่เปิดมา
อ๋อ
เห็นปะ
ที่
ที่ใช้เสียงอะ
อ่าที่ขี่จักรยานท่อนโรเซียนะ
ไม่ไหว
เออดีอ่ะน่ารัก ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเพลงที่สองมันก็น่าจะแบบ feel น่ารักรักเพลงก็น่าจะแบบธรรมดาฟังเรื่อยๆสบายๆดีอ่ะโอ้ยไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> น่ารัก มีอะไรพูดไหม
ไม่มีอะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการ reaction เพลงเท่านี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย